เฮลิเคนตอบทุกคำถามเปิดรับการสนับสนุนค่ะสําหรับน้องเฮลิเคนหลังชีวิตผูกบีบไร้งานวงการมีรายได้เดือนละ3 0 0ก็ต้องบอกว่าสําหรับเฮลิเคนร,ริงร้อยนะคะเผยคลิปล่าสุด3 1มกราดคม65ค่ะบอกเฮลิเคน Q&;A ถามมาต่อไปอยากรู้ดูคลิปนี้เปิดเลขบัญชีเปิดรับการสนับสนุนจาก FC ที่อยากสนุนเป็นซัพพอร์ต เป็นซัพพอร์เตอร์ของช่องน้องเฮอริเคนครับพร้อมเผยว่าเข้าวงการมาได้เพราะพี่หนมชาชาเป็นคนชักชวนไปออกรายการชิงร้อยพ่อทำงานอยู่ด้วยส่วนพวกพี่ๆทั้ง3คนไม่ได้ทิ้งเธอนะคือพี่ไปเรียนแล้วทำงานไปเป็นการลดภาระพ่ออีกอย่างคือพี่ อีกคนเนี่ยไปเป็นไรเดอร์ส่งของครับอีกคนก็ไปอยู่กับตายายเพื่อรดน้รของพ่อพ่อพี่พี่เองก็ไม่ได้ทิ้งเธอไปไหนเลยนะครับถามว่าตอนนี้เนี่ยใครมาช่วยน้องเฮลิเคนบ้างแล้วเธอก็กล่าวว่ามีอาจารย์เท่งเถิดเทิงพินิกกี้นัชชัดกบอยพี่อีทบงรางรวมถึงบรรดาแฟนคลับก็มาช่วยครับส่วนตัวเธอสนิทก,กับพี่นงรักอาจารย์เท่งนับถือพี่หม่ำเพราะว่าเป็นพี่ใหญ่ครับถามว่าแม่ไปไหนอันนี้ไม่รู้จริงๆน้องเฮลิเคนก็ตอบว่าไม่ทราบว่าแม่ไปไหนครับเขาที่ตอบมาบ้างไหมนานๆทีก็ มาแบบขอดูรูปน้องส่วนมากแชทมานานๆานทีสวันบ้าง3วันบ้างครับเพื่อ <c oughs> ถามว่าแม่ไปไหนแม่ก็ไม่ตอบถามว่าทํางานตั้งนานอับรายการตั้งแต่เด็กๆทำไมไม่รู้จากเก็บมาเดือดร,ร้อนอะไรตอนนี้ <c oughs> <c oughs> คลิเคนกล่าวว่าพี่ก็ต้องถามเฮอก่อนว่าเฮอมีเงินกินหรือเปล่า ทำงานก็ได้ไม่เยอะครับนานๆจะได้เยอะไม่ได้บ่อยเข้าใจผิดกันว่าเฮอเนีมีงานเยอะมีเงินเยอะส่วนเรื่องบ้านรอย้ายวันที่10บกุมภาพันธ์ครับเขาจะขายทอดตลาดแล้วถาถวมอไม่ได้เล่นชิงร้อยแล้วน้องลีเคนจะยังไงคือเฮอเองก็ไม่เล่นมาตั้งแต่สถานการณ์ปัจจุบันรอบที่3แล้วครับเพราะว่า เขาจำกัดคนแค่20เราเป็นเด็กด้วยก็ป้องกันไว้ก่อนเลยไม่ได้เล่นจริง,รงๆเธอก็เป็นตัวเสริมเล็กๆน้อยๆเขาให้โอกาสเธอไปเรียกสิงหฮาก็พอใจแค่นั้นก็ดีใจมากๆแล้วครับถ้าเขาเรียกไปก็ไปครับถ้าเขาไม่เรียกเธอก็อยู่บ้านเธอก็ต้องขอขอบคุณสําหรับในทุกการสนับสนุนและทุกกาลังใจจาก FC ที่มีให้เธอจะสู้ต่อไปครับทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกําลังใจให้กับน้องเฮอริเคนด้วยค่ะ